Ai, ai, que amor, é saco, que amor, é saco. สวัสดีครับสวัสดีเอซีครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมมีของฝากมาจากบ้านดาวนะครับไม่รู้ว่ามาจากบ้านดาวมาจากเอซี FC. มาส่งให้บ้านดาวนั่งข้าบนของพี่แอร์ของพี่แอร์อเพราะว่าไม่มีชื่อส่งพี่แอร์สั่งร้านมาให้ใช่แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นอะไรให้ดูข้างในสิ คืออะไรอ่ะแดนแดนโอ้โหของโปรด้องดาวอีกแล้วครับเดี๋ยวให้ไปล้างเดี๋ยวของนั้นหลงไม่ใช่ของหลวงหลวงเอ้ยยังกันยันยังเนาะเดี๋ยวไปล้างให้ไปดูเหมือนกันมาดิกันมาดิคันี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมะม่วงเหมือนกันเดี๋ยวไปล้างให้ เดี๋ยวต้องรอดูตอนลองดาวกินะครับค่ะนะครับมะม่วงเดี๋ยวลองนดูเดี๋ยวถวายก่อนเนอบุญลุ่งบุญลุงค่ะวันใดอันประเสริฐขอจงมังเกิดกับพี่แอร์นะคะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนาร่ำรวยเงินทองกิจการการเงินการงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองตลอดปีและก็ตลอดไปสุขภาพอย่าเจ็บอย่าไข้นะคะอยู่คู่กับ พวกเราไปนานๆาน,นะครับสาธุสาธุสาธุรอดูนะ้องมาใกล้โอ้ยอร่อยไหมครับหวานไหมอูย้ยังละตกอะไรตกอ่ะ,ะเย่เมล็ด หน้าตาฟินมากเลยค่ะตอนนี้กำลังเคีย่ยวไม่มีใครแย่งหนู ขอบคุณมากะะมากนะคะพี่แอร์เดี๋ยวพ่อดาวจะพาพี่เดือนออกกําลังกายช่วงบรรยากาศยามเช้าแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยค่ะเป็นยังไงครับช้าพี่เดือนบอกครับพี่เดือนเขาจะไปออกกําลังกายครับปัดญยามาฟอมส่วนลูก อเด็กน้อยเด็กน้อยหย,ย่าไม่ให้กินบ้าก,กินครับอยากไปด้วยผมอยากไปด้วยผู้ใดว่าิชี้ทีเดียวสองตไวใดนอ้นคนเดียวชี้เทะโตวตะลูก มองค่ะมองเห็นพี่เดือนอ้อยยอ้อยอ้อย โหตูดโดงเลยว่าไงครับ mm ตกมันไม่เกรงใจช้างงาเขาเลยเกรงใจช้างข้างบ้านเขาเลูกตกมันได้ทุกวันดูที่ช้างงาช้างพายเขายืนสงบสงเงียมตัวเองวะฟียวฟ้าวฟียวฟาว เจียงใจก็หน่อยลูกอัยยะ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  Ha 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 เอ้ย,เ,อยเขียบมอซักเขียบมอดซักเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเขียบมอซักแล้วเกียมวมอซักกระเทียม กระจายเบาะแล้วจะร้องเพื่ออะไรเรียกร้องความสนใจทำไม muốn chia là video ăn Ôi ôi Đau Thôi thôi tô thôi thôi Bắt Bắt อย่าไปจับพี่เดือนพอหนูงอนอย่าไปจับพี่เดือนดูนะคะดูเด็กงอนนะคะดูนะคะ FC ดูเด็กงอนจับไม่ได้จับพี่เดือนไม่ได้นะครับจับพี่เดือนไม่ได้นะครับจับทีไรดาวง,งอนทุกที พุนอะ,อ,ะ,อ,ะอาการมันเป็นยังไงบอกแม่ชี้ หนอาการมันเป็นยังไงเล่าให้แม่ฟังซิแอาการเป็นยังไง ผาก,การมันเป็นยังไงครับาก,การมันเป็นยังไงอืมได้ยินพราเอิญได้ยินเพราเรียก ใส่นอนลงพอบอกนอนลงเอานอนลงคือพี่เดียนมึงเอา เจ hmm ็บปเจ็บปวดเธอจะไห้ออออ้ากักคนืนเลยเนี่อจะฟ้องเธอัไปเตะพูดเดี๋ยวเธอเออเอามืลงงลาลลังมือลงมมือลงโอ้ลคันูมงไดมัง ที่แง่จะบาดด้วยพ่อก<ด>ล,ล้วยใบพี่เดือนเนี่ย <c oughs> ไหนกล้วยให้ใครนะพูดใหม่สิกล้วยให้ใครพูดใหม่สิพ่อ กวยให้ดาวก้วยให้ดาวก้วยให้ดาวไม่ได้ให้พี่เดือนให้ดาวให้ครับให้ดาวครับก้วยให้ดาวเหรอพ่อนอนลงถักกล้วยนอนลงนอนลงจิล่ะนอนลงถักก้วยนอนลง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 เร็วๆนะคะเราเราจะสั่งช้างงานนอนนะคะโอ้ท่านอนโอ้นอนลงโอ้นอนลง นอนลงกินกล้วยครับนอนลงเออพูดนะพดนะเป็นได้เป็นได้เป็นไห้พอสั่งง่านอนเป็นไดนพอต่อไปเราจะไปดูสางโอสางพนะต่อไปเราจะไปดูช้างสีดอนอนกัน โเ oh, พราะเรนเลี้ยงครบแล้วไม่เสียชาติเกิดนะคะตัวเมียซีดอช้างงาได้เลี้ยงหมดเลยทั้งสามเชือกเลยครอบครบัวนี้มีครบอัตลุขาแต่พ่อพันธุ์นะคะไปไอ้ซีดอเขาจะนอนอยังไงอางๆับับขับับ ไหนนอนยังไงนอนลงไหนไหนดูนะดูท่าขนอนนะคะโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โอ้โมารยาทงามครับมารยาทงามทั้งพี่ทั้งน้องเลยครับ วางไว้เลยเป็นผีเลยลูกเขียวไม่ทันเลยเขาเจ็บทุงออกมาด้วยต่อไปมาดูแม่มารยาทงามนะคะแต่อื่นตัวเองทะสู้สาสายเลยดูค่ะโอ้มารยาทงามมากเลยนางนะ่ะดูมารยาทนางทำไม,ามางามแ้โอ้ยน้องว่งาเป็นดอกค่ะพอหนูตอดเงาเป็นอย่างเดียวค่ะพอ ฮไอแกบลองแก้โอ้ยนังนอนมาเป็นนะพอ่อแม่นค่ะนั่งแต่อือจะของเป็นอย่างเดียวกับพอ่อโอ้ยนี่สายดาวรู้แล้วว่าดาวได้มาจากใครทั้งบ้านนะคะพี่เดือนกับพ่อพี่เดือนแม่แปงกับพ่อแม่แปง ชาวหาวเด้อปะนี่วิโซรู้ตัวนั้นเนี่ยนี่นะถ้าชอบคลิปวีดีโอนี้ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะคะขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวเราจะเอกันใหม่นะครับพีดีีหน้าครับผมสวัสดีครับ